สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่อ้อทุกคนนะคะ ในคลิปนี้พี่อ้อก็จะพาไป ขึ้นรถตู้อ้อมน้อยอ้อมใหญ่เมื่อคลิปที่แล้ว เราก็จะ ถ่ายให้ดูตอนที่เช้ามืดนะคะ ก็ มันก็จะมืดหมดมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะเปรียบเทียบ ตอนที่เวลามันแจ้ง เราสามารถเดินไปทางไหนได้นะคะ เราก็อยากให้ดูทั้งสองคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปแรกมันจะเป็นแบบมืดไปเลย มองอะไรไม่เห็นเลย เราก็จะเดินไปไหนไม่ถูกทางนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงชานชาลาที่หนึ่งที่เราลงรถโดยสารกันนะคะ เราก็จะ อยู่กันตรงชานชาลาที่หนึ่ง แล้วเราก็จะเดินลงรถแล้วเราก็จะเดินตรงไปนะคะ พอเดินตรงไปมันก็จะเป็นทางออกรถทัวร์ รถทัวร์รถตู้นะคะ ก็จะเห็นหลังคาแดง ถ้ากลางวันเราจะเห็น ถ้ากลางคืนเราก็จะไม่เห็น แล้วห้องน้ำก็จะอยู่ตรงหลังคาแดงนี้นะคะ ประชา อ่า ชานชาลาหนึ่งมันก็จะมีประชาสัมพันธ์ เราสามารถสอบถามที่ประชาสัมพันธ์ได้ แล้ว เราก็จะรู้ว่า รถอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ พี่อ้อก็เพิ่งรู้นะคะ รถอ้อมน้อยอ้อมใหญ่เขาก็จอดให้ลงตรงสายใต้ใหม่นะคะ ตอนนี้รถตู้สายใต้ใหม่ที่หมอชิตไม่มีวิ่งนะคะ จะไปก็ไปรถเมล์และรถแท็กซี่เท่านั้น แต่ถ้าไปรถเส้นอ้อมน้อย สามารถที่จะลง หน้าสายใต้ใหม่ได้ พี่ คนขายตั๋วที่วินเขาบอกนะคะ เราสามารถที่จะลงตรงนั้นได้เลย แล้ว เวลารถหมด ประมาณสองทุ่มนะคะ ในคลิปที่แล้วมันมีเบอร์โทรไว้ให้ คลิปนี้พี่อ้อก็ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นนะคะ ถ่ายทางให้ดู ถ่ายทางและเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า ว่า ถนนหนทางมันเป็นอย่างนี้นะคะ ทางเดินไปทางนี้ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่อ้อนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รู้เนาะ ว่าเราสามารถเดินทางไหนได้บ้างในหมอชิตนะคะ แต่ถ้ามีของพลุงพลังก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถามราคาเขานะคะ ถามราคาเขาก่อน เราพอใจไปเราก็ไปกับเขาเนาะ เนี่ยค่ะ พี่อ้อขี่จักรยานมานะคะ เราออกปากทางมาตามรถทัวร์ออกมาเราก็เลี้ยวซ้าย พอเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะมี มันจะมีไอ้นี่มาตั้งใหม่ ที่ล้างรถ หยอดเหรียญ เราก็สามารถเดินเข้าไปในซอยนี้เมื่อก่อนจะเป็นเราจะเรียกว่าซอยโรงน้ำแข็งนะคะ เพราะมันจะผ่านโรงน้ำแข็งเข้าไป นี่เลยค่ะ เราก็เลี้ยวเข้าไปทางมันก็ถ้าฝนตกมันก็จะเฉอะแฉะน้ำก็ท่วมตรงนี้นะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆเนาะเราก็จะได้รู้ว่าทางเดินตรงไหนไอ้อีกทางหนึ่งก็เดินทางขสมกแต่เลี้ยวเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นปากทางมันจะง่ายกว่าถ้าขสมกมันจะเดินอ้อมออกมาจากทางด้านหลัง มันก็จะจะยากกว่านะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะคะ เพื่อให้คนอื่นรู้นะคะ แล้วเราก็จะถึงอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ พี่อ้อไม่ได้ถามราคาเข้ามานะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ มันก็ไม่รู้ว่ามันจะบวกลบตรงห้าสิบบาทเนี่ยมันก็ไม่ไอ้นี่หรอก ก็จะผ่านร้านไก่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไปเห็นป้ายอ้อมน้อยอ้อมใหญ่เนาะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ได้เลย อย่าลืมนะคะ เพื่อนคุณอยู่หมอชิตค่ะ ถ้าไปไหนไม่ถูก ก็ทักมาหาพี่อ้อถามพี่อ้อได้นะคะ ถ้าพี่อ้อว่างพี่อ้อก็จะไปส่ง แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ ในคลิปหน้าพี่อ้อก็จะทำคลิปไปไหนช่วยติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ